ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ต่อนักกินข้าว
อืม แม่แน่น่ารักสุดๆเลยคิดถึงคุณแม่
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ไปทำงานที่
นครพนม
อืม เดี๋ยวนี้ คุยกับเพื่อนๆเล่นๆน่ารักน่ารักเงี้ยเหรอ ไหนพี่แซมขอลองถือเครื่องหน่อยดิพี่เตอร์ อ่ะเพื่อนๆดูดินกันไปก่อน แม่คนเราหล่อได้ขนาดนี้เลยเหรอแม่
โอ้นี่เป็นเพราะใครถึงได้หล่อได้ขนาดเนี้ย
โอ้ย อืม
น่าจะเพราะว่าอาเธอร์
เออพออาเธอร์ก็ได้ ถึงช่วงเออรู้แล้วมันหนักจริง ขอปิดไมโครโฟนก่อนเนี่ย อันนี้เปิด
มีคนให้ ดอกไม้กุหลาบพัน
อืม ผมผมรู้สึกว่าจริงๆวันนี้เราก็กะจะ PK แบบว่าลุยลุยสุดชีวิตเหมือนกันนะ เพื่อนกันน่ะน่าจะเป็นอะไรที่น่ารักกว่าเนอะ
น่ารักกว่านะ
เราแบบไม่ค่อยกล้าที่จะแบบพอจริงไม่ค่อยกล้าที่จะแข่งขันอ่ะใครกดมาผมรับหมดทุกคนมาต่อพีเตอร์เป็น interpreter ให้นันแน็กด้วยลุย
Hello, Charlie.
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมา PK เล่นๆกันเพื่อนๆอย่าลืมว่าไปกด
เออโอเคมีเขามีเพื่อนแล้ว
ชาลีสวัสดีค่ะ
อ่ะพีเตอร์ถือ แซมถืออย่างเงี้ยหน่อย
คุณแม่จะต้องแม่จะต้องไปดูแล
สวัสดีค่ะ
ทุกคนสู้ๆค่ะ
น้องคนนี้
Let's go ปอปอปอ
เออเออเออเอาให้ผมแพ้ขี้แตกขี้แตนไปเลย
My God, my God, my God, my God.
พี่เตอร์อันนี้เป็นน้องคนหนึ่งใน TikTok ที่ น่ารักน่ารักนะก็คือ
สู้ๆ yes สู้ๆ Let's go, let's go, let's go, let's go. Everyone ทุกคนสู้ๆค่ะ bye go.
โซโซโซเพื่อนๆเอาให้ผมนี่เลยเพื่อนๆใครวันนี้คือใครอยากคุยกับใครติดตามใครก็ไปได้เต็มที่เลยนะผมแบบว่าอยากให้เป็นกำลังใจกันทุกๆคนเลยนะครับผมอืม
Charlie handsome.
โอ้ handsome ขอบพระคุณมากเลยครับผมอืมพี่เต้ถามคุยได้ เลย
Oh, so cute, baby, so cute.
บอกให้เขาพูดพูดพูดไทยได้เลยเขาพูดไทยได้หลายคำ
You can talk Thai.
เยอะ
You can talk Thai? น่ารัก
อืม มีอะไรบ้างพี่เต้ถามเลย
Baby น่ารัก
อ๋ออะไรอีก
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอย่าไปเขินดิเขินอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
นึกคำออกไม่ออก
ไม่ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษกับเขาเลย
โอเค Hi, my name is Arthur.
Hi.
อืม
How old are you?
Uh, my I'm twenty-two.
อืมยี่สิบสองปีนะครับผมอืม
I'm twenty-two. Jojo, สวัสดีค่ะ Everyone, ทุกคนสู้ๆค่ะ Let's go tap the screen.
ไปเดี๋ยววันนี้เราเข้ากันหมดก็คือ วันวันนี้
Tap tap.
สามสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายเนี่ยเราเข้า PK แบบน่ารักน่ารักแล้วกันเป็นว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่กล้าที่จะไปไม่กล้าที่จะไปแบบว่า
ทุกคนสู้ๆค่ะ Let's go.
แข่งขันกับใครอะเนาะ
Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
อืมอืม
Let's go. Let's go.
เออ let's go let's go
ไปก่อนไปก่อน
วันนี้ใครไปติดตามใครได้เต็มที่เลยนะครับผมอืม
ใช่
Everyone ทุกคนสู้ๆค่ะ
อืม
Let's go. Tap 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 tap.
เดี๋ยว ชวนคุยหน่อยแล้ว
Don't give up. Let's go.
คุยเพื่อนไม่คุยกันน่ารักน่ารักนะครับผมเราเป็นมิตรภาพที่ดีทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ไปเข้ากับไอ้จินต่อไอ้จินมันไลฟ์อยู่ป่ะ ฮะ
어,
เออ ไป
어,
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับทุกคน
อืม
Everyone, everyone, ทุกคนสวัสดีค่ะ 찬츠 체험 인디티달로 잡카 let's go tap the screen tap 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 tap
ต้อง เออ แทบแทบแทบอืม
ทุกคนสู้ๆค่ะ let's go
อืม
สู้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 
ดูเพื่อนเม้นน่ารักน่ารักกันด้วยนะครับผมเพราะว่าน่ารักน่ารักกันทุกคนนะอืม
Charlie,
ครับผม
listen.
ย่า
ฉันกำลังตั้งใจเรียนภาษาไทยอยู่ค่ะ
อืมบอกเก่งมาก
ฉันกำลังตั้งใจเรียนภาษาไทยอยู่ค่ะ
Okay?
ย่าอืมบอกเก่งมากๆเลย
You're very good.
Thank
อื ม
you very good.
ย่า
เก่งมากมาก
เขา เก่งมากๆเย้ใช่
เก่ง
ขอบคุณค่ะ Everyone, thank everyone, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go.
อืม เดี๋ยวพอเราจบ PK นี้ปุ๊บเราก็บอกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เป็นน้องๆที่น่ารักกัน
Everyone, let's go, let's go, ไปกันไปกัน Everyone, oh, oh, eighty.
เย้
Let's go, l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 et's go.
แต่ละ คนดู
So cute.
เไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักวันนี้เรามิตรภาพที่ดี
Thank you so much. ขอบคุณค่ะ
อืม
Everyone, let's go.
โอ้ โห
Let's go, let's go. <gasps> ขอบคุณค่ะ 리자키.
เขาจะรู้ว่านันเน็กไปโบกรถอยู่ปะเนี่ย
น่าจะนะ
อืม
Charlie, your birthday?
no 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 อืมอาเธอร์บอกเขา
No.
birthday อาเธอร์เมื่อไหร่
Uh,
This was my birthday.
อืม
oh, really? Thank. Oh, happy birthday to you.
You.
Thank you.
Uh, have a nice day, okay?
Okay, sure.
Yeah, same.
I,
Have a nice day. Happy happy อ่าบอกเข้าไปวันนี้ขอบคุณขอบพระคุณมากๆเลย
you too.
Okay. D J, D J.
Thank
Uh,
uh,
พูดพูดดังๆให้พี่เขาได้ยินก็ได้
Thank you for PKing with us.
<laughs> Thank you, ขอบคุณค่ะ Eat a lot, lot, eat a lot of delicious food, okay?
ไม่นะเถอะ
Can you say that again?
Slow please.
Uh, wait.
กินของอร่อยเยอะๆนะครับ
อืม โอ้ขอบคุณครับผม
ของอร่อยเยอะๆนะครับ
Okay.
ดู
Thank you.
บอกเขา see you next time อ๋อยังไม่หมดเวลา เดี๋ยวเราหมดเวลาก่อน เออเพื่อนๆน่ารักน่ารักทุกคนนะครับผมไปติดตามไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม
ทุกคนสู้ๆค่ะ Let's go tap the screen ขอบคุณค่ะ Thank you. Oh, popular ranking. Let's go, let's go, let's go, let's
ตามเอ้ ยพี่เมื่อยไหมเนี่ย
ไม่ไม่
เออ
ดูมุมด้วย
อื ม
Let's go, let's go, let's go, everyone. ทุกคนสู้ๆค่ะ Tap, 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 tap.
อืมพี่ได้มีอะไรคุยด้วยเนี่ยอ่า
어,
Okay. What do you like to watch?
에?
slow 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 พูด
What do you like to watch?
Watch it. Oh, oh my god.
อืม
Um. Uh, sorry, I I didn't <laughs> understand.
อืมแล้วบอกเนี่ยเจอกันครั้งหน้านะครับผมถ้าเจอก็คุยเล่นกันได้บอกเขาบอกเขาไปไง
หวังว่า จะได้เจอกันบ่อยๆนะครับ
Okay, see you later.
อ่าย่าย่า
หวังว่าจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับ
อืม
Okay.
อ่ะทำไมมันต่อหลายกันจังวะ
Okay.
Thank you so much, Charlie. ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ อ๋อ ขอบคุณครับ
Happy birthday.
คนเนี่ยผมไม่เป็น
See you.
พี่เล็กไปก่อน See you see you บ๊ายบา
See you. Bye bye. Thank you so much.
ย
Bye bye.
อืม
Have a nice day.
เออ Have a nice day
I will. Bye bye.
หน้าใครใดๆเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ย
สวัสดีพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่น่าจะเป็น พี ที PK ที่นานๆจะได้เจอคนไทยเลย เอาแล้วกดชวนคนไงอ้าว
หนูไม่คิดว่าพี่จะรับด้วย หนูกดดูกันเฉย
ตอนนี้คนไทยพีเค
ครับผม เออ
หลงเธอแล้ว
ไป
โอ้
ไป เออ
สวัสดีค่ะพี่แน็กพี่นนท์
โอ้ my god
เออ
อ๋อ
สวัสดีครับผม เยี่ยมเยี่ยมเพื่อนๆดีใจมากๆเลยนะที่แบบว่าได้ได้แบบเจอเพื่อนๆทุกคนเลย
สวัสดีค่ะ อ้าย สวัสดีค่ะ
เออ
ๆพี่พลอยเลิกค้างก่อนค่ะ
นิ้งเนยมาแวว
สบายดีกันทุกคนนะครับ
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องปิดต้องปิดอันนี้ก่อนปะ
เจอกันแล้ว
อืม
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผมสบายดีกันทุกคนนะครับผม
สบายดีค่ะเปิดเปิดเพลงพี่แน็กหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมากเลยเพลงแรกที่ร้องมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พลอยเลิกค้างก่อนพี่พลอย
เออ
โอ
ไปช่วยตัวเอง้ก่อน
ขอให้ทุกคนมีความสุขดีใจมากที่ได้เจอทุกคนนะเจอกันแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้
เอ้ย ครับ โอ้ my god โอ้ยตกใจอ่ะ
คนรอก็รอไปเถอะบอก
เล่น PK กันนานหรือยังอะครับผม
อ๋อ นี่นี่สองปีแล้วค่ะ
โอ้สองปีแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ ช่วงนี้ก็เหมือนคนก็แบบมาแบบมาเล่นกันเยอะขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้แบบว่าคนเยอะมากๆละ ใช่ โอ้ย oh my god สั่น
สั่นจริง
เออค่ะ
อืม อ๋อเนี่ยเข้าใจ
โอเค
feel ที่ว่าเขาเข้าไปนั่งกันแล้วนะ แล้วก็นั่งคุย ใช่ไหมเบสเดี๋ยวข้างหน้าเราจะ PK กันแบบ
พี่พี่แน็กพี่แน็กรู้ไหมว่าพี่แน็กอะทำทำให้
มันไว้ไว้เจอไว้เจอก็ก็กด
เนี่ยทำให้หนูต้องแบบบอกกับกามินว่า I'm Thai นะ no Chinese I'm Thai no Chinese เพราะว่า
กามินรอ
หนู long hair แล้วก็แบบส่วนใหญ่ก็จะชอบมีคนบอกว่าหนูแบบ look look สาวจีนไง
อืมใช่กากามินนี่
ก็เลยต้องรีบออกตัวแบบนั้นเลย
เขา
พลอยพูดหน่อย
ใส่หมดไม่สนลูกใครอืมน่ารักมากๆนะครับผมอืมกามินเป็นมิตรภาพที่ดีอ๋อได้เข้าไปเจอกับกามินด้วยแล้วใช่ไหม
ใส่หมอนด้วยสาวลูก ใช่ค่ะคุณยายหลวยคุณยายหลวยพาไปค่ะ
กามินรอ
อืมคุณยายคุณยายคุณยายหลวยก็น่ารักมากๆเลยครับเป็นคนหนึ่งที่
ใช่
ผมเรียกเขาว่าคุณแม่
พลอย
อืม
ครับพี่
อืม
แต่ว่าพี่แน็กยังไม่เคยเจอใช่ไหมคะ
เข้าไปคุยเล่นกับเขาในคอมเมนต์เรื่อยๆตลอดครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เข้า PK กับคุณยายหลวย
เขาจะร้องแล้วอุ้ยจริงเหรออุ้ยหนูไม่รู้
ไม่ไม่ชิวๆหอ
ไม่
พี่แน็กเนี่ยเขาบอกว่าพี่กามินเขารออยู่
เพื่อนเราต้องแบบว่า เออพี่คุยกันทุกวันอยู่แล้วน้องเอ๋ย
นี่ นี
เออคุยกัน
่
โอเคโอเคจบ
เป็นชั่วโมงอยู่แล้วผมว่าเรารู้สึกว่าจริงๆเราผมพี่ก็รู้สึกว่าอยากแบบว่าพบปะเพื่อนๆบ้างอะนะอันนี้แบบพูดจริงๆจากใจเลยนะมันเป็นสิ่งที่แบบว่ารู้สึกว่า เราก็อยากได้เจอเพื่อนๆบ้างเป็นอะไรที่ที่น่ารักอะเนาะพี่แซมเนาะเราได้ทักทายเพื่อนๆต่างชาติได้ทักทายเพื่อนๆต่างๆเนี้ยแม่งก็คือพี่ PK ได้ คนเดียวเลยอะไรเงี้ยได้ดีใจมากๆที่ได้มาเจอน้องๆมากๆเลยนะครับผม
อุ้ย
แล้วช่วงนี้ทำอะไรอยู่ก็เรียนด้วยเหรอครับผม
ใช่ค่ะเรียน
หนูเรียนจบแล้ว
อ่ะอันนี้ อันจบแล้วเหมือน
กลับมา
อืม
อุ้ยพี่พี่
กันค่ะใช่ใช่
เราจะจะถามว่าทำไม
พี่ก้องยังดูอยู่เลยเหรอเนี่ย เอ้ยพี่ก้องยัง on อยู่ป่ะดูพี่ก้องให้หน่อยดิ โอ
เขารู้แล้วค่ะ
้
เปิดเปิดเพลงเบาๆได้ปะ
ทุกคน อุ้ยขอบคุณค่ะตอนนี้ก็
ใช่ถ้าแบบใครเจอคอมเมนต์อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องไปสนใจนะเพราะว่าเราเราต้องแบบว่าน่ารักน่ารักกับทุกคนนะจริงๆเราต้องแบบให้เกียรติกันและกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
พี่ได้ยินไหม
พี่ก้องอยู่อะไรที่ เออบอกเดี๋ยวเจอกันพี่ไม่บอกเลยเดี๋ยวผมเจอกันนู่นต่อ
ไหม อุ้ยขอบคุณค่ะลูกค่ะ
งาน
พี่จองก็อยู่เหรออุ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่เลย
เวลา PK เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างเนี่ยอยากรู้
อะไรนะคะ
ก็ แข่งกัน
เวลา PK ทำอะไรกันบ้างให้แบบว่ามันแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ย
อ๋อแบบที่ที่เคยผ่านมาหนูก็จะแบบ PK แล้วก็แบบมีการทำโทษอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
ใช่
ใช่
มี PK ทำ
ดีเนี่ยวันนี้ยังไม่มีทำโทษอะไรไว้ครั้งหน้าค่อยมี
โอ้ โหใครจะกล้าทำด้วย
เออ
ใครจะเอาพี่ลงเนี่ย
กล้าเลยแหละ
ใครชนะ
พูดเหมือนอะไรเลยวะเนี่ยอืม
เอ้ยขอบคุณ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้นี่เอานี่มามาไม่
ที่
อุ้ยขอบคุณนะ
คุยกับ
ให้เขียนหน้าดีดปากใช่ใช่มีหลายมีหลายกิจกรรม
ที่ ไม่คิดว่าเขาจะเหมือนกัน
ใช่ถ้าแพ้อาจจะโดนเขียนชื่อเขียนเขียนหน้าอะไรอย่างงี้
ใช่แล้ว
ได้ ยินดีมากๆที่ได้เจอน้องๆนะแล้วก็ขอให้น้องๆเนี่ยเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมมีความสุขสนุกกับงานที่ทำเนาะ
อุ้ย
PK แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ก็แบบได้แบ่งปันทั้งภาษากันเนาะแล้วก็ได้แบบว่าได้ไปเจอเพื่อนๆก็ขอให้สนุกกับงานมากๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญคือเราเจอกันก็สามารถทักทายกันได้เข้ามาเล่นกันได้เนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะลองแบบฝึกแบบจริงจังแล้วจริงๆวันนี้ก็กะ PK จริงจังนั่นแหละแต่ว่าแบบว่าด้วยกลับมาจากทำงานเราก็ลุย มีโอกาสเจออีกนะโอเคเปล่า
ได้ค่ะได้เลยได้เลย
คนมากเออ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไป คุยกับคุยกับกล้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
น่ารักมากเลย
มีแต่คนเออบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารัก ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>
Oh my gosh.
พี่บอยเราเราตัด
พี่เคกดออกไปไงนะอืม
เราตัด
บ๊ายบาย
ไม่แม็กตัดเป็นไหมคะ
บ๊ายบายค่ะ
โอเคเราตัดก็ได้ บ๊ายบาย
ขอให้เด็กๆมีความสุขมากๆอืมบ๊ายบาย
ค่ะ
เอ็ด อ้าวไอเบสยืนอยู่นี่นี่หว่าพี่แซมกดเข้าไงพี่ เฮ้ยนี่ เฮ้ยปิดหูไว้ก่อน อ่า เฮ้ย นี่ผมบอกให้เลยถ้าใคร ใครพูดแน่เนี่ยผมนี่พวกคุณโหดร้ายมากเลยนะคุณจะให้ชีวิตผมนี่คือห้ามห้ามเข้ากับใครนี่ผมพูดแบบตรงๆเลยใช่ป่ะห้ามกดกันด้วยนะคุณจะให้ชีวิตผมห้ามเข้ากับคนอื่นห้ามเจอเพื่อนในชีวิตผมห้ามมีเพื่อนเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆอันนี้เราพูดกันแบบตรงๆเลยนะใช่ป่ะหรือยังไงอืมผมนี่แคร์ทุกคนมากมันถือว่าเป็นการผมไม่ได้เรียกว่าระบายนะถือว่าผมได้พูดตรงๆนะพวกคุณเนี่ยจริงใจกับผมหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าผมจริงใจพวกคุณมากถ้างั้นคุณห้ามผมผมต้องไปห้ามน้องกามินด้วยไหมว่าห้ามเข้ากับใครเลยใช่ป่ะไม่ใช่เพื่อนๆต้องต้องต้องให้เกียรติกันด้วยนะครับผม ไหนกล้องห้วยไร่อยู่ไหน คือชีวิตผมห้ามมีเพื่อนเลยเนี่ยอืมดีจังเลยไอ้แน็กชาลีเกิดมาซวยชิบเป่งเลย อ้าวใครบอกพี่ก้องให้นี่หน่อยดิ
อันนี้เปิดหูยัง
เปิดหูเปิดหูได้ละลืมลืมโทษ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 
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ